สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้มาถึงแล้วครับ 8 โมงหน่อยๆ อาคารทัศนียา ถนนประชาอุทิศครับ มื้อนี้มาซ้อมบท หลังจากเดินทางจากสระแก้วครับ 200 กว่าโลเมื่อคืนนี้ มาถึงกะ
อาบน้ำ
เกือบแจ้งครับ
อาบน้ำ
อาบน้ำหน่อยหนึ่ง พักหน่อยหนึ่งแหละอาบน้ำออกมาต่อครับ
มื้อเช้าพ่อเอกจะเป็นคนปลุก
ก็แม่นบ่ปลุกนี่บ่ทันบ่ฮู้เด้
โอ้
วันนี้ก็รถติดแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ วันจันทร์ มื้อทำงาน เป็นวันเริ่มทำงานกับมื้อนี้รถติดแหน่ มื้อแลงกะ มื้อแลงพ้อกันอยู่นวนครครับ ข้างปั๊ม ปตท. อำเภอคลองหลวง ปทุมธานี อ่ะ คือบ่โทรหาบอสก่อน แล้วขึ้นไปแล้วบ่ โทรหาลาวก่อนก็ได้ ตอนนั้นรถลาวจอดอยู่
นี่เด้ คนสิพาขึ้นไป
อ๋อ นี่บ่ เพิ่นมารับแล้วครับ
เพิ่นขึ้นไปเทิงๆ เลยตัว ยืนเทิง
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไป เราไปกินข้าวกันไป
จ้า
ครับ
ครับ เพิ่นลงมารับ
มา มา มากินข้าวกันก่อนมา
ทีมแอดมิน
นั่งข้างในคุณน่ะ
แอดมินก็มาครับ
เดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไปนำหลัง
มาเด้อแม่ ตามมาเด้อ
จ้า
ไอ้เข้าไปในสตูเนี่ย มันอยู่ซ้ายมือ ไอ้ต้นอยู่ตรงหน้ารีเซพชันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มื้อแลงข้างปั๊ม ปตท. นวะครับ สองมื้อครับ อยู่ปทุม มื้ออื่นกะรังสิตคลอง 7 คลอง 7 กะบ่แม่นใกล้ๆ หม่องมื้อนั้นบ่ เขตเดียวกันเนาะ เขตคลอง 7 โลตัสรังสิตคลอง 7 มื้ออื่น มื้อนี้ข้างปั๊ม ปตท. นวะครับ พื้นที่ใหญ่ครับมื้อนี้ สะดวกสบาย ปทุม 2 มื้อ แล้วก็จะไปวัดจุกกระเชอ ศรีราชาครับ ศรีราชาแล้วก็มาดอนเมืองครับ กลับมาดอนเมืองแล้วก็กลับไปพัทยาครับ สาย 3 แล้วก็กลับมาอยุธยาครับ แล้วก็กลับไปชลบุรีอีก พานทองครับ แล้วก็กลับมาบางกะปิ ข้างเดอะมอลล์ครับ วันที่ 9 วันที่ 10 ไปห้างเยสบางพลีครับ 11 ไปวัดบางปิ้งครับ 2 มื้อเลยครับ 11 12 เป็นการถ่ายทำภาพยนตร์นำครับ หนังคายอ้อ 11 12 ที่วัดบางปิ้ง 13 ก็รังสิต คลอง 6 ครับ 13 14 ดีดีปาร์ค สวนน้ำดีดีปาร์คครับ อำเภอหนองแค สระบุรีครับ สระบุรีแล้วก็อ้อมเข้าไปสมุทรสาครอีกรอบหนึ่งครับ กลับเข้าไปในสมุทรสาครอีกรอบหนึ่งวันที่ 15 ครับ 16 เดินทางครับ รอบนี้ 15 มื้อครับ ครึ่งเดือนครับรอบนี้ ก่อนจะเดินทางสู่อีสาน แล้วก็ฝากพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ วันที่ 31 ธันวาคมนี้ ทักมาได้เลยครับ ซื้อได้เลย โอนเงินได้เลยครับ บัตร 120 บาท ถ้าพี่น้องซื้อสองใบก็โอน 240 สามใบก็ 360 ครับ ส่งฟรีครับ บัตรเป็นรูปแบบของ สคส. ปีใหม่ครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หน้างานก็มีจำหน่ายครับ หน้างานอาจจะเป็นคนละแบบครับ ตัวนี้อาจจะเป็น สคส. ศิลปินรับเชิญ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ พร้อมทีมงาน พี่น้องมาบ่ได้ก็เบิ่งทางกลุ่มปิดได้ครับ มีกลุ่มปิด เต้ยลาฮอดแจ้งแล้ว ยามมื้อเช้าก็ต่อกันรถแห่ครับ รถแห่สาวน้อยหน่วย 2 พระเอกเขมกมลชัย มื้อขึ้นบ้านใหม่ครับ วันที่ 1 ม่วนข้ามปีครับ มีข้อความพี่น้องทักมาเมื่อคืนนี้ครับ บ่ทันได้ตอบอยู่ มันเด้งหายครับ ตอบว่าเดี๋ยวจะส่งให้ แต่ว่าลืมแคปไว้ครับ เด้งหาย ก็เลยหาบ่เห็นเลยครับ ทักมาใหม่เด้อครับ เป็นของ น่าจะเป็นอำเภอบึงสามพันนี่แหละครับ ลองกดถูกใจเข้ามาใหม่ครับ จะได้เห็นข้อความ เพราะว่าข้อความหลายแฮงหาบ่เห็นเลยครับ ประมาณเจ้าหนึ่งนี่แหละ ตอนนี้ทยอยตอบ ก็มีเข้ามาใหม่เรื่อยๆครับ ตอบเรื่อยๆ มื้อนี้ก็สิมีเวลาตอบหลายอยู่ครับ เมื่อวานบ่มีเวลาหลาย มีแต่ช่วงค่ำ เพราะว่าขับรถจากบ้านมางานก็ 300 กิโลหน่อยๆครับ เมื่อคืนก็ต่อมาอีก 200 กว่าโลครับ 500 กว่าโลเลยครับเมื่อวานนี้ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ฝากพี่น้องติดตามนำเด้อครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ ทักมาเพจพ่อแม่อย่างเดียวครับ บ่ต้องไปทักเพจอื่นครับ เดี๋ยวมันจะปนกัน เดี๋ยวจะ บางคนก็ทักมาทางนี้บ่ทันได้อ่านง่ายก็ทักไปทางอื่นอีก ก็คันทักมาแล้วก็คือ เดี๋ยวก็อ่านทุกข้อความครับ ใจเย็นๆครับ เพราะว่าข้อความมีจำนวนหลาย ทันแน่นอนครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ